ไปครับยาวๆไปครับ นี่ไงพี่ได้ของดีมาแล้วพี่ได้ชุดชุดมาแล้วครับผมโอเคโอเคผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXDGamer นะครับโอเคครับผมนี่ก็มันสิบโมงแล้วนะไอ้เก้าโมงครึ่งดิเออมันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาไว้เป็นกิจกรรมของ หัวขาวนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเซตหัวขาวนะครับผมพี่ขอแนะนำกิจกรรมนี้ก่อน เป็นกิจกรรมอ่านี่นะครับผมหินแปลงร่างนะครับผม เป็น skin ปืน ยู เอ็ม พี นะครับผมมีสามสีไอ้สี่สีสี่สไตล์แล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับผม stat ก็ตามเออเนี่ยแล้วแต่นะแล้วแต่ damage แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ก็สีเขียวก็สาม สามโทเค็น ไม่เรียกเป็นโทเค็นปอมเรียกเป็นอะไรวะเออนั่นแหละ เรียกว่าอะไรวะพิมพ์เขียวเออสามพิมพ์เขียวแล้วก็สองพิมพ์เขียวนะครับผมสีส้ม แล้วก็หนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งพิมพ์เขียวนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ค่าสถานะปืนนะครับโอเคครับผมกิจกรรมที่พี่จะมารีวิววันนี้ก็เป็นกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนะอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่นะครับผมเป็นกิจกรรมนี้ มันมีชุดมันคล้ายๆชุดบราซิลด้วย แต่คือประเด็นคือพี่มีชุดหัวหัวขาวแล้วแต่พี่แค่จะสุ่มดูว่าในงบเจ็ดร้อยสิบ สี่สิบเจ็ดเพชรนี่นะครับว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่าสำหรับคนงบน้อยแต่คนอื่นเลยขอกิจกรรมโอเคเจอละก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมพี่ก็อยู่กับเว็บ ไอ ดี เอฟ Shop นะครับแต่พี่จะมาลองสุ่มรหัสให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยตอนนี้ขอสมัครสมาชิกก่อนสักครู่นะครับผม username พัดบนนะครับผมใครยังไม่สมัครนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนสมัครก่อนแล้วกันนะฮะพัดบนนะครับผมส่วน password ก็พัดล่างพัดล่างพัดล่างสองอีเมลอีเมลแล้วก็เบอร์มือถือนะครับผมอีเมลหนึ่งครั้งแล้วก็เบอร์มือถือนะครับแล้วก็กดไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปนะฮะแล้วมันจะเด้งให้เข้าไอ้หน้านี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนใส่ password ลงไปแล้วก็ password ลงไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ซะ ใส่รหัสสักครู่นะโอเคตอนนี้พี่ก็ได้ login ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับพี่ก็มาสอนเติมก่อนแล้วกันให้ทุกคนกดกดเติมเงินนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินนะฮะแล้วก็ให้ดูวิธีการเติมเงินตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่ ห้าขั้นตอนนะครับผมแต่ใครยังสมัครใครยังเติมเงินไม่เป็นก็สามารถดูตามรูปเลยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมสักครู่แล้วกันนะครับผมโอเคผมตอนนี้พี่ก็ได้เติมเครดิตที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเจ็ดร้อยเครดิตนะครับผมและวันนี้เกมที่พี่จะมาสุ่มก็คืออันนี้นะครับผมสุ่มได้บางสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับผมโอเคครั้งละสิบเครดิตไปครับผมครั้งแรก เกลือไหมจะเกลือไหมจะเกลือไหมเป็นจะเกลือไหมจะเกลือไหมจะเกลือไหมเกลือว่ะเฮ้ยครั้งแรกครั้งรุ่นตอนนี้เราร้อยสิบแล้วนะครับไม่รู้จะดวงจะได้เปล่าครั้งต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย แยกสุดท้ายอีกครั้งที่สามอีกสามครั้งสุดท้ายนะครับผมไม่รู้จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหยินดีคุณแล้วท่านบางทงพี่ขอทักไปทักครู่นะครับ ชื่อ ไอ ดี เราต้องบอกชื่อไปด้วยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เราไปเข้าในเกมดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไปเจอกันในเกมเลยนะครับก็นี่นะผมเป็นไอดีท่าปักธงนะครับมีหัวคาบุกิด้วยเอ้ไม่ใช่หัวคาบุกิดิไอ้ท่าท่าไซตามะมันเป็นของแร่นะแล้วก็ท่าปักธงนี่พี่ก็อยากรู้ว่าในงบเจ็ดร้อยกว่าเพชรเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้เหลือหนึ่งหมื่นเพชรนะครับผมว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่านะครับผมในงบหนึ่งหมื่นเพชรนะครับผมโอเคเดี๋ยวสุ่มสิบครั้งเลยเพื่อเป็นการไม่ส่งเวลาไอ้ไม่เสียเวลา ไอ้เคเล่นมุกก่อนละกัน ไม่ทรงไม่เซมจะได้เก้าร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่า ในงบเจ็ดร้อยนี่มันจะได้เก้าร้อยเพชรหรือเปล่า ยาวๆไปครับ ยาวๆไปครับ skin ปืนมาแล้ว ยู เอ็ม พี ยาวๆไปครับไอ้ skin ปืนที่พี่ขอบอกไว้นะว่าค่าสถานะมันเท่ากับ skin ปืน ยู เอ็ม พี ล่าสุดเลยนะที่เป็นสีเขียวอะนะครับผม โอเคเยอะที่มาเลย แต่ละสังหารเยอะที่มาเลย ยาวๆไปครับยาวๆไปครับ นี่ไงพี่ได้ของดีมาแล้วพี่ได้ชุดชุดมาแล้วครับผมโอเคนี่ขนาดนี้ ร้อยแปดสิบเพชรอ่าร้อยแปดสิบเพชร เดี๋ยวนะขอคิดก่อน สองร้อยแปดสองสิบหกก็สามร้อยหกสิบใช่ก็ประมาณนั้นนะครับ ถึงป่าวะ ไม่รู้ว่า แต่พี่ก็ได้เป็นชุดมาแล้วนะครับนี่นะผมเป็นชุดของเซตอะไรก็บอฮูเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ไปอีกครั้ง ให้เหลือสามร้อยไม่ใช่สองร้อยไม่ใช่อะไรพี่จะเอาไอ้นี้ด้วยกระเป๋าสี่สิบครั้งพอดีเลยนะครับผม หัวขาวพี่มีแล้วนะหัวขาวพี่มีแล้ว ในยุคนี้ฉันก็คงตามไม่ทัน มันไม่ มันไม่มีเลยวะเพชรโอ้ขออีกหนึ่งครั้งครับผม ขอกระบอกก่อนละกัน พี เอ็ม พี เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูนะครับว่าจะได้เปล่านะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูว่ามันจะได้ของดีเปล่า วันนี้มามาไวไปไวเลยเว้ยมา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 ไวเพราะเดี๋ยวพี่ต้อง stream อีกสิบโมงตอนนี้มันก็เก้าโมงครึ่งละ เพลง นี่ในงบเจ็ดร้อยนะครับโอเคก็ได้ตามนี้เลย ก็ได้เป็น skin กระเป๋าโอเคนะก็มันถือว่า ก็ดูเอานะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยๆหรือว่างบเยอะๆนะครับเพราะบางครั้งมันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละเดี๋ยวพี่ก็ได้ตั้งแต่สามร้อยสิบแรกแล้วนะครับแต่ชุดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ดูแล้วป่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูชุดกันว่ามันจะสวยหรือเปล่า เร็วๆเลยคลิปนี้แบบไม่ตรงไม่ตัดเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนขอทำว่า ไม่มีเลยวะถาวร ยากใช่ไหมเลยถ้าถาวรเกมนี้ นี่นะผมมีชุดสีเขียวพร้อมกับ ลายสัก เอ้ยเป็นรองเท้าสีเขียวด้วยว่ะใส่ไปเลยมั้ยใส่ไป stream เลย เจ็ดไข่โคอาล่าพาร์ค
Time to slice and dice.
ก็กิจกรรมคิวใส่เต็มคือกิจกรรมอะไรวะคิวใส่เต็มเน้นๆทุกแมตช์ ภารกิจรับบัตรไปเล่นโหมดคู่หูตัวกวนอ๋อนี่อ๋อคู่หูตัวตัวกวนตัวกวนนี่นะ อืมสั่งงานครบสามสิบสี่สิบ แล้วก็ห้าสิบโอเคเลย ดีเยี่ยมเลยสำหรับคนที่ อยากจะเล่นคู่หูตัวกวนนะครับผมสามารถมันทำกิจกรรมเพื่อรับบัตรได้นะครับผมโอเคก็มีอะไรอีกไหมกระเป๋ากระเป๋านี่มีแล้วกระเป๋านี่พี่ยังไม่มีใช่พี่ยังไม่มี นี่กระเป๋า เขาเรียกว่าอะไรวะกระเป๋านี้น่าจะมีนานแล้วโอเค ส่วน เอิญก็ไม่มีนะครับโอเคครับผมดูจากชุดก็เท่นะเกงสีเขียว รองเท้าสีเขียว สุดจะทนกับคนอย่างไรก็เท่ก็เท่ก็เท่นะผมโอเคโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเออพี่จะไป stream ต่อแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ค่อยตัดคลิปลงแล้วกันนะครับหลังจาก stream เสร็จโอเค สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ครั้งนึง เห็นปะให้ดูนะ damage หนึ่งนะครับผมแล้วก็อัตราการยิงสองนะครับผมลบแม่นยำหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูวันนี้นะ ก่อนไปนะก่อนไปก่อนไปนึง เห็นปะ damage หนึ่ง อัตราการยิงสองแต่นี้ลดความเร็ว reload นะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใน stream ผมตั้งให้ดูเอ้ยมันก็ต้องลงคลิปที่เช้ากว่า stream โอเคผมบ๊ายบายครับผม